บทที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด สู่อาณาจักรแดนต้องห้ามในอาณาจักรเทพนั้นอันตรายเกินไป เจียงเฉินไม่ต้องการไปมันไม่คุ้มที่จะตายเพื่อผู้หญิง เขาไม่ไปไม่ได้หมายความว่าสิ่งมีชีวิตอื่นไม่ไป สำหรับสิ่งมีชีวิตอื่นๆการยึดติดกับครอบครัวลูโอเป็นโอกาสที่จะลุกขึ้นสู้กับท้องฟ้า แม้ว่าพวกเขาจะไม่แต่งงานกับลูโอบิงตราบเท่าที่พวกเขาสามารถกลับมามีชีวิตได้พวกเขาก็จะถูกสังเกตโดยขุมพลังของเหล่าทวยเทพ ตราบใดที่มันแสดงความสามารถที่แข็งแกร่งเพียงพอ ก็สามารถดึงดูดความสนใจของโรงไฟฟ้าชินโตได้ นับว่าโชคดีมากที่คนที่แข็งแกร่งรับการยอมรับเป็นศิษย์แม้ว่าจะต้องเสียสละชีวิตเขาก็จะไม่ลังเลใจ ด้านข้างดาวเฮงถามว่าพี่ชายเจียงคุณจะไปไหม ฉันไม่ไป เจียงเชนส่ายหัวและพูดว่าดินแดนต้องห้ามในอาณาจักรพระเจ้านั้นอันตรายเกินไปแม้ว่าจักรพรรดิซูนไปเขาอาจจะตายแต่ฉันไม่อยากไป มีผจญภัยเพื่อผู้หญิง โอเค ดาวเฮงไม่พูดอะไรเจียงเฉินไม่ไปเขาไม่ได้บังคับ ฉันอยากไปดู เดวิลเมครายสนใจพื้นที่ต้องห้ามของโลกอสูรมาก เขายิ้มด้วยใบหน้าของเขาว่า สถานที่ยิ่งอันตรายยิ่งมีโอกาสมากขึ้น บางทีถ้าคุณไปที่นั่นคุณอาจจะสามารถบินขึ้นไปบนท้องฟ้าได้ เจียงเฉินกลอกตาและเตือนว่า สำหรับผู้หญิงนี่คือเหตุผลที่ฉันตายมันไม่คุ้มงั้นก็อย่าไป เดวิลเมครายกางมือแล้วพูดว่าฉันไม่อยากไปเพราะพี่ใหญ่บอกว่าฉันจะไม่ไปต่อมา รู้ตัวเปิดทางเดินสู่อาณาจักรเทพและเข้าร่วมในทุกสิ่ง สิ่งมีชีวิตทั้งหมดสามารถเข้าสู่อาณาจักรเทพได้ผ่านทางเดินก็อดเรียวหัวหน้าของทรีเรียม พลังงานของสวรรค์และโลกในเทพเจ้านั้นมีมากกว่าโลกมนุษย์นับครั้งไม่ถ้วน โลกมนุษย์คือพลังงานจิตวิญญาณโลกอมตะคือพลังงานอมตะโลกของเทพเจ้าเป็นพลังงานศักดิ์สิทธิ์ และบางแห่งก็มีแม้กระทั่งพลังงานของบรรพบุรุษ สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ในปัจจุบันมาจากโลกมนุษย์และโลกอมตะ พวกเขาไม่เคยไปเทวดาตอนนี้พวกเขามีโอกาสไปเทพเจ้าสำหรับพวกเขา มันเป็นความโชคดีที่ท้าทายสวรรค์อย่างแน่นอน สิ่งมีชีวิตจำนวนมากได้ผ่านช่องว่างที่ว่างเปล่าและเข้าสู่อาณาจักรของเหล่าทวยเทพ ในทางกลับกันโมลูโอไม่ได้ไปในทันทีแต่เดินไปทางเจียงเชน เหลือบมองเขาแล้วพูดด้วยความประหลาดใจ เจียงเฉินฉันไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะมาที่โลกปีศาจจริงๆ ที่อยู่ของไซนี้ เจียงเชนยิ้มจางๆและกล่าวว่าโลกสงบสุขชั่วคราวความทุกข์ยากครั้งที่สามของโลกยังไม่ปรากฏขึ้นและฉันไม่มีอะไรทำบนโลกดังนั้นฉันมาที่โลกมารวางแผน เพื่อสัมผัสกับมันและมุ่งมั่นที่จะอยู่ในอันดับที่สามก่อนที่ภัยพิบัติจะมาถึงปรับปรุงความแข็งแกร่งของคุณ โมรูโอมองเจียงเชนอย่างกระตือรือร้น ครั้งสุดท้ายบนโลกฉันแพ้คุณในช่วงเวลานี้ความแข็งแกร่งของฉันดีขึ้นคราวนี้ฉันจะเอาชนะคุณอย่างแน่นอนเจียงเชนหยุดเล็กน้อยและพูดว่าลืมมันไปเถอะฉันจะไม่สู้กับเธอฉันไม่สนใจลูโอบิง และฉันจะไม่ไปแข่งขันศิลปะการต่อสู้ใดๆฉันไปที่พื้นที่ต้องห้ามของเดมอนลองเมาเทนในก็อดเรียวเมื่อได้ยินเช่นนี้โมลูโอก็ดูเสียใจและพูดว่า ในเมื่อเป็นเช่นนี้ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะมีโอกาสต่อสู้เมื่อใดกับเธออีกช่วงหนึ่งจะมีช่วงต่อมาผู้แข็งแกร่งออกจากอาณาจักรมนุษย์และไปยังอาณาจักรเทพดาวเฮงยังมองไปที่โมลูโอที่กำลังจากไป ขมวดคิ้วเล็กน้อยและกล่าวว่าโมลูโอคนนี้ไม่ง่ายมันไม่ง่ายอย่างแน่นอนเจียงเชนกล่าวเขาเป็นสายเลือดเดียวของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่และของเขาพ่อเคยมาจากตระกูลหมิงผู้เฒ่า เขามีสายเลือดของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่และเชี่ยวชาญในพลังและความลับเหนือธรรมชาตินับไม่ถ้วนครั้งสุดท้ายที่ฉันต่อสู้กับเขาบนโลกต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการเอาชนะเขานี้ การต่อสู้รุนแรงที่สุดตั้งแต่ผมเดบิวต์ในศึกแรกผมเหนื่อยจากการสู้รบและต่อสู้จนไม่มีเรี่ยวแรงเอาละไม่พูดถึงเรื่องนี้ไปดูอาณาจักรพระเจ้ากันเถอะเดวิลเมครายกล่าวว่า แม้ว่าคุณจะไม่เข้าร่วมก็ตามไปที่ก็อดเรียวและดูไม่เป็นไรไปกันเถอะเจียงเชนพยักหน้าเขายังต้องการไปดูความตื่นเต้นหลังจากนั้น ทั้งสามคนเข้าไปในทางเดินที่หลัวตัวเปิดออกและออกจากโลกมนุษย์หลังจากเข้าไปในทางเดินเขาสัมผัสได้ถึงเพียงดอกไม้ตรงหน้าลืมตาขึ้นอีกครั้งและปรากฏตัวขึ้นในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย สถานที่แห่งนี้สวยงามและเต็มไปด้วยพลังงานและอากาศเต็มไปด้วยพลังของบรรพบุรุษที่ทรงพลังอย่างยิ่งถูกต้องมันเป็นจิตวิญญาณของบรรพบุรุษระดับพลังงานที่สูงที่สุดในโลกล้อมรอบด้วยขุนเขา มีอาคารอยู่ด้านหน้าดาวเฮงเหลือบมองไปรอบๆและแนะนำด้วยรอยยิ้ม บราเดอร์เจียงสถานที่แห่งนี้เป็นค่ายฐานของตระกูลลูโอในก็อดเรียวตระกูลลูโอมีตำแหน่งที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในก็อดเรียวเป็นครอบครัวที่ยอดเยี่ยมอืมเจียงเฉินนบยักหน้าเขายักหน้าและกล่าวว่า มันเป็นบรรยากาศจริงๆก็ไม่เลวสำหรับอาณาจักรเทพของเผ่าปีศาจพลังปราณของบรรพบุรุษที่นี่สูงส่งเกินไปแม้ว่าจะมีสายเลือดบรรพบุรุษในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของตระกูลลูโอในมอเท่าเรียวมันเทียบไม่ได้กับฉี ของบรรพบุรุษที่นี่แค่นั้นแหละอย่ามองที่นี่คือที่ใดทั้งสามพูดคุยและหัวเราะหลังจากมาถึงก็อดเรียวสิ่งมีชีวิตในก็อดเรียวก็ปรากฏตัวขึ้นภายใต้สถานการณ์ปกติ เฉพาะผู้ที่บรรลุถึงวิถีแห่งสวรรค์เท่านั้นที่จะสามารถขึ้นไปสู่อาณาจักรแห่งทวยเทพได้อย่างไรก็ตามยังมีสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแออยู่ในอาณาจักรเทวะและสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เกิดในอาณาจักรเทวะดังนั้น อาณาจักรพระเจ้าจึงไม่ใช่มหาอำนาจของศาสนาชินโตทั้งหมดถัดมาหลัวตัวปรมาจารย์แห่งเผ่าหลัวได้เปิดทางเดินและเตือนว่าข้อความนี้ถูกส่งไปยังบริเวณใกล้เคียงของเทือกเขาโมลอง ผู้ที่มั่นใจในตัวเองก็ไปได้ถ้ากลัวตายก็อย่าไปไปเถิดฉันจะไม่บังคับมันเด็ดขาดการเป็นลูกเขยของตระกูลหลัวช่างยั่วยวนใจเหลือเกินเท่านี้ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้คนติดตามนับไม่ถ้วน ในไม่ช้าก็มีสิ่งมีชีวิตกำลังเดินไปทางนั้นสิ่งมีชีวิตจำนวนมากกำลังมาแม้แต่โมลูโอเจียงเชนไม่สามารถช่วยสั่นศีรษะและถอนหายใจเมื่อเห็นสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ตายไปทีละตัว และหลัวปิงที่อยู่ข้างหน้าเขาเห็นเจียงเชนเมื่อเห็นว่าเจียงเชนไม่ได้ไปก็มีความผิดหวังบนใบหน้าที่สวยงามของเขาสิ่งมีชีวิตนับพันไปที่เทือกเขาโมลองและผู้ที่ไม่ได้ไปก็ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่ม ลูโอชั่วคราวตระกูลลูโอเป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์ที่ดีที่สุดในกอดเรียวสถานที่นี้ใหญ่โตไม่ว่าจะรองรับได้กี่คนแม้ว่าเจียงเชนจะมีความแข็งแกร่งต่ำมากแต่เขามาที่ลูโอแคลน และได้รับการปฏิบัติอย่างอบอุ่นเขาถูกวางไว้ในคฤหาสน์อิสระรอบคฤหาสน์มีการปลูกไม้ผลวิเศษสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งไม่พบในโลกมนุษย์และโลกอมตะ แต่เจียงเฉินไม่กล้าเลือกพวกมันเจียงเชนพักอยู่ที่ลานอื่นชั่วคราวในคืนนั้น เจียงเฉินพลอยหลับไปในห้องร่างหนึ่งปรากฏขึ้นในห้องเงียบเงียบเจียงเฉินตื่นขึ้นอย่างสบายสบายหาวพลิกตัวและลุกขึ้นลุกขึ้นและเห็นคนที่ยืนอยู่ข้างเตียงอาสิ่งนี้ทำให้เขาตกใจ หัวใจของเขาเต้นเร็วและเขาใช้เวลาไม่กี่วินาทีในการตอบสนองเมื่อมองไปที่บุคคลที่ปรากฏตัวเขาก็ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากผู้เฒ่าของเผ่าหลัวเขาเลิกยุ่งกับท่าทางของเขาทันทีดูเคารพและถามว่า มันกลายเป็นผู้เฒ่าหลัวฉันตกใจมากฉันสงสัยว่าผู้เฒ่าหลัวมีคำสั่งใดๆเมื่อเขาปรากฏตัวในห้องของฉันหรือไม่ผู้แข็งแกร่งต่อหน้าเสมือนจักรพรรดิเขาเคารพมันมาก บทที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปด ข้อผิดพลาดของบทไม่จำผู้เฒ่าของตระกูลลูโอปรากฏตัวในห้องส่วนตัวเจียงเชนไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงปรากฏตัวและเคารพเขามากลูโอทูโอมองไปที่เจียงเชนโบกมืออย่างสบายสบาย และเปลี่ยนเป็นคำลึกลับบางอย่างในฝ่ามือของเขาคำเหล่านี้ไม่ได้เข้าสู่รอบๆห้องทำให้เกิดรูปแบบที่มีมนต์ขลังมากเมื่อเห็นพฤติกรรมแปลกๆของเขาเจียงเชนได้ตั้งการ์ดไว้ในใจผู้ชายคนนี้ เขาควรจะฆ่าคนและขโมยสมบัติไม่ใช่เหรอ เจียงเฉินมองดูลูออดูโออย่างระมัดระวังและในขณะเดียวกันก็สื่อสารกับซูซูอย่างลับๆในคฤหาสน์อมตะ พี่ซูซูช่วยด้วย อย่างไรก็ตามซูซูไม่ตอบเขา เจียงเชนรู้สึกกังวลเล็กน้อยและโทรหาซูซูต่อไปแต่ซูซูไม่ตอบเลย อย่ากังวลไปเลย ลัวตัวกล่าวเขามองไปที่เจียงเฉินราวกับผู้อาวุโสที่มองดูผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาด้วยใบหน้าที่ดูน่าสนใจ เจียงเชนหายใจเข้าลึกๆบังคับตัวเองให้สงบลงมองไปที่ลูโอทูโอยิ้มและพูดว่าผู้เฒ่าลูโอคุณกำลังทำอะไรในตอนกลางคืนลูโอทูโอนั่งบนเก้าอี้ในห้องเขาลงมาดูเจียงเชนและโบกมือให้เขานั่งด้วย เจียงเฉินเพียงแค่นั่งลงเฮ้หลัวตัวถอนหายใจเจียงเชนไม่ได้พูดเพียงแค่มองเขาแบบนั้นลูโอทูโอกล่าวว่าฉันมาพบคุณในครั้งนี้เพราะฉันมีบางอย่างให้คุณทำฮะเจียงเชน มองไปที่ลูโอทูโอด้วยท่าทางงงงวยเขาไม่รู้จักลูโอทูโอเลยลูโอทำอะไรลูโอทูโอทำเพื่อเขา การแสดงออกของลูโอทูโอเริ่มจริงจังและเขาก็พูดว่าฉันต้องการให้คุณไปที่โมยวนตลกจริงๆเจียงเชนลุกขึ้นยืนทันทีและพูดว่าฉันไม่สนใจลูโอบิงเลยฉันไม่ต้องการผู้หญิงคนหนึ่งไปที่ โมยวนในโมลองเมาเทนเพื่อตายลูโอทูโอหยุดทันเวลาขัดจังหวะคำพูดของเจียงเชนและกล่าวว่าคุณสามารถฟังฉันได้ก่อนเจียงเชนจากนั้นนั่งลงมองไปที่ลูโอทูโอและรอให้เขาพูดต่อลูโอ ทูโอกล่าวต่อในสมัยโบราณมีเจ็ดอาณาจักรในจักรวาลนี้ ในหมู่พวกเขาอาณาจักรมนุษย์ที่เป็นตัวแทนของโลกนั้นแข็งแกร่งที่สุด มีจักรพรรดิของเผ่าพันธุ์มนุษย์มากมายและที่แข็งแกร่งที่สุดคือเจ้านายของมนุษย์อาณาจักร เจ้านายของอาณาจักรมนุษย์เรียกว่าไทชิเขาเป็นหัวหน้าของจักรพรรดิแต่เมื่อภัยพิบัติมาถึงเขามั่นใจว่าเขาจะไม่สามารถอยู่รอดได้ในภัยพิบัติครั้งนี้เขาจึงต้องการหาวิธีดักตัวเองในโลกปีศาจ เมื่อได้ยินสิ่งนี้เจียงเชนก็สนใจเช่นกันเขาสนใจในสมัยโบราณของโลกมาโดยตลอดแต่มีเพียงไม่กี่คนที่บอกเขาตอนนี้เขาเพิ่งรู้ว่าอดีตหลอดแห่งโลกถูกเรียกว่าไทซีลูโอทูโอกล่าวต่อ ปีศาจต้องการทำตามวิถีแห่งสวรรค์และโจมตีโลกก่อนที่โลกที่ปีศาจโจมตีผู้แข็งแกร่งของปีศาจสัมผัสถึงวิถีแห่งสวรรค์และได้เรียนรู้ว่าเจ้านายของเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้รับบาดเจ็บดังนั้นเขาจึงลงไปที่พื้นโลกจับ ไทชิจับเขาติดอยู่ในขุมนรกปีศาจคนที่จับไทชิได้คืออดีตเจ้าแห่งอาณาจักรปีศาจเขายังเป็นหัวหน้าเผ่าเทียนมิ่งแคลนไม่มีใครรู้ว่าไทชิเป็นติดอยู่ในขุมนรกอสูร เป็นที่จริงนี่คือแผนของไทซี หากเขาต้องการจะมีชีวิตอยู่เขาต้องหลีกหนีจากโลกที่วุ่นวาย เขาทำลายฐานการบ่มเพาะของเขาและทำให้เกิดความผิดปกติในวิถีแห่งสวรรค์ เมื่อนั้นเอง ลอร์ดแห่งอาณาจักรปีศาจสัมผัสมันได้หรือไม่แล้วเขาก็ถูกจับเมื่อได้ยินสิ่งนี้เจียงเชนอดไม่ได้ที่จะถาม ผู้อาวุโสเรียกฉันว่าโมยูอันมันเกี่ยวข้องกับไทไซหรือไม่ ใช่ ลูโอทูโอพยักหน้าและกล่าวว่า สมัยโบราณอยู่ในกาลอดีตแล้วคือยุคโลกาวินาศมา แต่เผ่าพันธุ์มนุษย์ได้รับความสูญเสียอย่างหนักในสมัยโบราณและยุคโลกาวินาศไม่เป็นมิตรกับสวรรค์และเผ่าพันธุ์มนุษย์นี่เป็นฝันร้ายของเผ่าพันธุ์มนุษย์และตอนนี้เผ่าพันธุ์มนุษย์ได้สูญเสียผู้นำของตนไป เหมือนกับกองทรายที่หลวมและจำเป็นต้องช่วยเหลือไทชิเหวินหยานเจียงเฉินเข้าใจลูโอทูโอต้องการให้เขาช่วยไทชิผู้อาวุโสท่านดูหมิ่นข้ามากไปมันเป็นที่ต้องห้ามในโลกปีศาจต่อให้ไป เจ้าก็อาจจะอยู่ไม่ได้ถ้าข้าไปมันจะไม่ติดพันความตายหรอกหรือและมันเป็นตราประทับที่ถูกกำหนดโดยจักรพรรดิฉันจะทำลายมันได้อย่างไรปิดผนึกและปล่อยให้ไทซีออกไปฉันทำไม่ได้คุณควรเปลี่ยนมัน เจียงเฉินปฏิเสธทันทีลูโอทูโอมองไปที่เจียงเชนและกล่าวว่าเรื่องนี้คุณต้องทำให้เสร็จทำไมเจียงเชนดูงงงวยลูโอทูโอกล่าวว่า เพราะร่างกายของคุณถูกเปลี่ยนโฉมโดยร่างกายของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ของโลกและมิ่งแคลนและคุณมีลมหายใจของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในร่างกายของคุณคุณจะไม่ได้รับอันตรายใดๆเมื่อคุณไปที่เทือกเขาโมลอง ตราบใดที่คุณพบไทชิให้ตื่นขึ้นเขาจะบอกคุณว่าต้องทำอย่างไรเจียงเชนมองไปที่ลูโอทูโอเขาสงสัยว่าสัตว์อสูรจะกังวลเกี่ยวกับการช่วยจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้อย่างไร ผู้อาวุโสท่านเป็นมนุษย์ได้หรือไม่ลัวตวบยักหน้าเบาๆและกล่าวว่าเผ่าลั่วเป็นเผ่าพันธุ์แห่งโลกมันจริงๆแต่ข้าพเจ้าไม่ใช่ข้าพเจ้าเป็นคนที่ถูกเรียกว่าทรยศตอบดิน ฉันตามกองทัพของโลกมารกลับไปที่เผ่ามารและเข้าร่วมหลังจากเป็นเวลานานฉันได้กลายเป็นผู้เฒ่าของตระกูลหลัวจิงเฉินถามขอแค่ให้ฉันหามันเจออย่าให้เลยขอคำใบ้อะไรหน่อยได้ไหม หลูตัวใส่หัวและพูดว่าใช่ไทชิตซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกผนึกโดยเจ้าแห่งโลกปีศาจฉันรู้แค่สถานที่เท่านั้นและฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับที่เหลือเลยคุณต้องตรวจสอบออกไปด้วยตัวเองจำไว้ว่าคุณต้องตามหา ไทชิให้ได้ไทชิเคยเป็นเจ้าแห่งเผ่าพันธุ์มนุษย์ความแข็งแกร่งนั้นสูงเสียดฟ้ากระบวนท่าเดียวก็ทั่วท้องฟ้าและทะเลหลีกเลี่ยงหายนะและรอดชีวิตมาได้สำเร็จ สิ่งที่เผ่าพันธุ์มนุษย์จะทำต่อไปนั้นต้องการคำแนะนำจากเขายังมีมหาอำนาจมากมายที่ซุ่มซ่อนอยู่บนโลกแต่โรงไฟฟ้าเหล่านี้ไม่เคยปรากฏเพราะมีผู้เรียกน้อยกว่าหนึ่งคนดังนั้น จึงเป็นสิ่งสำคัญมากที่จะหาไทชิซึ่งเกี่ยวข้องกับอนาคตของเผ่าพันธุ์มนุษย์นี้ หลัวตัวดูเคร่งขรึมมาก ถ้าอย่างนั้นฉันจะลองดู เจียงเฉินไม่มีทางเลือก เขาต้องไปเพื่ออนาคตของมนุษย์บนโลกต่อให้ตายเขาก็ไปนอกจากนี้ลูโอทูโอยังกล่าวอีกว่าเขาเป็นร่างปีศาจด้วยลมหายใจของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่บนร่างกายของเขาและการไปที่ภูเขาโมลอง จะไม่ตกอยู่ในอันตรายและจะไม่เป็นไรด้วยคำพูดของเจียงเชนลูโอทูโอรู้สึกโล่งใจเขายืนขึ้นตบไหล่ของเจียงเชนและกล่าวว่าความหวังของมนุษยชาติขึ้นอยู่กับคุณเจียงเชน มีการแสดงออกที่ขมขื่นบนใบหน้าของเขา เขาจ่ายเงินเพื่อมนุษยชาติเพียงลำพังมาโดยตลอด และตอนนี้เมื่อเขารู้ว่าเจ้านายของเผ่าพันธุ์มนุษย์ยังมีชีวิตอยู่ เขาก็ยังมีความหวัง ตราบใดที่คนเข้มแข็งเหล่านี้ยืนขึ้น เขาก็จะอยู่อย่างสบายและเขาจะไม่ถูกวิตกจากภัยพิบัติของแผ่นดินโลก ยังไม่สายเกินไปคุณต้องผ่านวอยพัดเศษไปยังเทือกเขาโมลองทันทีและเมื่อสิ่งมีชีวิตอื่นพบ โมลิงย่านให้ค้นหาเกรทเอ็มเพอเรอร์ไทชิอืมเจียงเชนพยักหน้าหลังจากนั้นลูโอทูโอถอนการก่อตัวร่างกายของเขาวาบวาบและเขาก็หายตัวไปจากสายตาของเจียงเชนเจียงเฉินนั่งบนเก้าอี้ หยิบบุหรี่หนึ่งซองออกมาจากคฤหาสน์อมตะจุดบุหรี่หนึ่งเล่มสูดหายใจเข้าลึกๆด้วยสีหน้าเคร่งขรึมเขาพึมพำกับตัวเองว่าฉันหวังว่าคราวนี้จะไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลังจากสูบบุหรี่หนึ่งมวน เจียงเฉินก็ลุกขึ้นยืนเปิดประตูและเดินออกไปอัจฉริยะจำที่อยู่ของเว็บไซต์นี้ได้ชั่วครู่แค่เดินออกจากสนามไปก็เห็นคนสองคนกำลังมานี่คือดาวเฮงและเดวิลเมครายพี่เจียงบอส ทั้งสองเดินมาดาวเฮงมองไปที่เจียงเชนอย่างสงสัยและถามว่าอะไรคือพี่ใหญ่เจียงกำลังออกไป